ครั้งแรกของนัททิวกับปาร์ตี้โฟมในงานไหลด่านขุนทดค่ะ วันนี้แล้วก็มาที่งานไหลด่านขุนทดนะคะทุกคน บอกเลยค่ะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้มา แล้วก็น่าจะเป็นปีแรกที่เขาจัดให้เราเล่นนะคะ ตอนที่ขับรถเข้ามาคนก็เล่นกันเยอะมาก เนี่ยมีน้องเข้ามาทักด้วยบอกติดตามพี่อยู่นะ ขอบคุณนะครับ งานเริ่มไม่ทันไรน้ำหมดเฉย พี่แมนก็เลยไปขอพี่รถคันเหลืองให้เติมน้ำให้ พี่เขาก็บอกว่าจัดให้เลยครับ โอ้โห พี่ใจดีมากๆเลยค่ะ และสุดจัดของงานนี้น่าจะเป็นนี่เลยค่ะทุกคน ปาร์ตี้โฟมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ชอบกันทั้งนั้น ดูพี่แมนกับนัททิวสิคะสนุกกันใหญ่เลย นัททิวบอกมันมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆนะคะ ที่เข้ามาเล่นกันเยอะมากๆเลยค่ะ นัททิวก็เข้าไปเป็น10 10รอบเลยอ่ะทุกคน แต่ละคนคือแบบโฟมเต็มตัวเลย พอเริ่มค่ำคนก็เริ่มคึกคืนกันเลยค่ะ ปาร์ตี้โฟมพอโดนแสงสี โอ้โหยังสวยอ่ะทุกคน ไม่ใช่แค่ลูกสนุกนะคะ แม่ก็สนุกด้วย มันกันทั้งงานเลยละค่ะ บอกเลยค่ะทุกคนว่าคนเยอะมากๆ ตอนที่ขึ้นไปถ่ายบนเวทีตื่นเต้นมากๆเลยละค่ะ เครื่องเสียงก็ไอยังดัง พี่แมนโชว์สเต็ปสักหน่อยจระเข้ฟาดขา และนี่ก็เป็นภาพตอนที่เราถ่ายกับพี่ๆชาวโคราชด่านขุนทดนะคะ งานไหลด่านขุนทด 2567 สนุกมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณพี่ขาวผ่องแล้วก็พี่ดีเจปูน้อยมากๆเลยนะคะ ที่ให้พวกเราขึ้นไปถ่ายรูปด้วย พอถ่ายรูปเสร็จลงมาตกใจมากทุกคน นัททิวหายไปไหนคะ ใครก็ได้ช่วยดูหน่อย คนไหนนัททิวเนี่ยแทบหาไม่เจอเลย หลังจากที่เราเล่นข้างในเสร็จนะคะ เราก็ออกมาเล่นกันข้างนอกต่อค่ะ ถนนเส้นนี้คึกคืนมากทุกคน ข้างในว่าสนุกแล้วข้างนอกก็สนุกไม่แพ้กัน ขับไปขับมาน้ำหมดพี่ตรงนี้ก็เติมน้ำให้อีกแล้วค่ะ นอกจากทุกๆคนจะยังน่ารักแล้ว ก็ยังเล่นอย่างสุภาพ แล้วก็มีน้ำใจกันมากๆเลยค่ะ และต้องขอบคุณทุกๆท่านที่ support พวกเราชาวด่านขุนทดให้มีงานไหลในวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ ตอนที่เรากลับก็กำลังจะ4 ทุ่มนะคะ แต่รถก็ไหลมาเรื่อยๆเลย แล้วทุกคนล่ะคะไปเล่นงานไหลที่ไหนกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย